สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ พบกับคุณครูสุกัญญาสมเพ็ชร์นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องจำนวนนับไม่เกิน100,000นะลูก นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันที่ทะเลนะคะลูก เราเปลี่ยนบรรยากาศจากห้องเรียนมาเป็นที่ทะเลกันเนาะ นักเรียนเห็นฝูงสัตว์ไหมคะ สัตว์น้ำมีหลายชนิดเลยในนี้ มีทั้งปลา ปลาหมึก มีปูด้วย แล้วก็มีม้าน้ำนะคะ และนักเรียนเห็นฝูงปลาที่กำลังว่ายไหมคะลูก นักเรียนลองทายซิว่าฝูงปลาสองฝูงเนี่ยรวมกันแล้วได้กี่ตัวกัน เดาเอานะ ครูเดาว่าน่าจะสักประมาณ 1,000 ตัว การเขียนบอกจำนวนหรือปริมาณเนี่ย เรามีวิธีเขียนบอกได้ 3 แบบนะคะนักเรียน สมมติปลาฝูงนี้มี1,000 ตัว ครูจะเขียนบอกปริมาณหรือจำนวนได้ดังนี้ค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ เมื่อนักเรียนรู้จักวิธีการเขียนบอกปริมาณหรือจำนวนไปแล้ว ครูจะมาสอนจำนวนนับที่ไม่เกิน100,000กันนะคะ ครูจะกำหนดปลาแต่ละสีแทนจำนวนหลักในแต่ละหลักดังนี้นะคะนักเรียน ปลาสีม่วงแทนจำนวนหลักหน่วย ปลาสีส้มแทนจำนวนหลักสิบ ปลาสีเหลืองแทนจำนวนหลักร้อย ปลาสีชมพูแทนจำนวนหลักพัน ปลาสีเขียวแทนจำนวนหลักหมื่น และปลาสีแดงแทนจำนวนหลักแสนค่ะต่อไปนะคะ ครูจะกำหนดตารางมาให้นักเรียน 6 ช่อง ในแต่ละช่องเนี่ยแทนจำนวนในแต่ละหลักนะลูก ตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น แล้วก็หลักแสนนะลูก โดยที่ครูจะให้ปลาในแต่ละสีนะคะ อยู่ในแต่ละช่องดังนี้ค่ะ สีม่วงหลักหน่วย สีส้มหลักสิบ สีเหลืองหลักร้อย และสีชมพูค่ะ หลักพัน นักเรียนดูสิคะ ปลาในหลักหน่วย สีม่วงมีอยู่ 5 ตัว แสดงว่ามีปลาทั้งหมด 5 ตัว สีส้มหลักสิบมีปลา4ตัว แสดงว่ามีทั้งหมด 40 ตัว สีเหลืองหลักร้อยมีปลา2ตัว แสดงว่ามีทั้งหมด 200 ตัว สีชมพูหลักพันมีปลา4ตัว แสดงว่ามีปลาทั้งหมด 4,000 ตัวนะคะ จากจำนวนที่ครูให้มาทั้งหมดนี้ นักเรียนคิดว่ามีปลาทั้งหมดรวมกันกี่ตัวคะลูก เฉลย รูปนี้นะคะ แสดงจำนวนปลาทั้งหมด 4,240 กับอีก 5 หน่วยค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ที่ครูบอกไปในตอนแรก เราจะต้องเขียนบอกปริมาณและจำนวนทั้ง 3 รูปแบบคือ เขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ข้อนี้ครูกำหนดมาให้ 5 ช่องนะคะ ปลาสีม่วงในหลักหน่วยมี 4 ตัว แสดงว่ามีทั้งหมด 4 ตัว สีส้มหลักสิบมี 5 ตัว แสดงว่ามีทั้งหมด 50 ตัว สีเหลืองหลักร้อยมี 1 ตัว แสดงว่ามีปลาทั้งหมด 100 ตัว สีชมพูหลักพันมี 3 ตัว แสดงว่ามีปลาทั้งหมด 3,000 ตัว และสีเขียวมี 6 ตัว แสดงว่ามีปลาทั้งหมด 60,000 ตัวค่ะ ฉะนั้นรูปนี้แสดงว่ามีจำนวนปลาทั้งหมด 63,150 กับอีก 4 ตัวใช่ไหมคะ นักเรียนต้องมาเขียนแสดงบอกจำนวนครูทั้ง 3 รูปแบบนะคะ จำนวนนับไม่เกิน 100,000 ที่ครูได้สอนไปนะคะ นักเรียนเห็นไหมว่า จากตัวอย่างที่ครูให้ไป 2 ตัวอย่าง จำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 คือจำนวนที่มีไม่เกิน 5 หลักนะคะ ข้อไหนกันแน่ ต่อไปครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ โดยที่ครูจะกำหนดตัวเลขมาให้ แล้วให้นักเรียนเนี่ย หาตัวเลขอีก2ช่องที่หายไปมาเติมให้ถูกต้องนะคะ 6,237 75,888 34,672 55,305 91,130 28,744 บันทึกความรู้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ทำแบบฝึกกันไป นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนนับที่ไม่เกิน100,000ก็คือจำนวนที่มีตัวเลขไม่เกิน5หลักนะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนบอกจำนวนหรือปริมาณได้โดยการเขียนแบบตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ วันนี้เราได้ความรู้เรื่องจำนวนนับที่ไม่เกิน100,000และการเขียนบอกปริมาณและจำนวนไปแล้ว นักเรียนมาติดตามนะคะ ว่าตอนต่อไปครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไร วันนี้สวัสดีค่ะ